ลงมา ลูกเพชรมาดิ มาดิลูก
สวัสดีครับ
ครับผม
แนะนำตัวหนะครับผม
ครับผมไฮทิวครับ
ห้อยทิว
ครับผม
ตอนนี้นะครับอ่ามีซื้อฟาร์มแล้วเนาะครับฟาร์มเขาซื้อยังครับตัวนี้
ครับ พรสวรรค์ฟาร์มครับ
พรสวรรค์ฟาร์มเนาะ
ครับผม
นะครับ ตัวนี้พรสวรรค์ฟาร์มนี่ตั้งอยู่ไหนครับตอนนี้
แล้วนี่อยู่บ้านหนองแค้นครับ
หนองแค้นตำบล
ครับผม ตำบลศรีสุขครับ
อำเภอ
กันทรวิชัยครับ
จังหวัดมหาสารคามเนาะ
ครับผม
ที่นี่นะครับว่าไงว่าเขาเป็นนายห้อยควายนะครับเนาะ
ครับ
บัดที่นี่อ่าไอ้ควายที่ขายทางสนามก็คือควายขึ้นมาอีกเกรดหนึ่งแต่ว่าวันนี้ควายอยู่ขอกเขานี่คือจะเป็นควายเกรดประกวดเลย
แมนแมนครับ แมนครับ
ตัวนี้ซื้อยังครับตัวนี้
ปานเพชรครับ
อ่าได้ยินข่าวว่าควายปานเพชรนี่เขามีดีกรีเขาสนามประกวดมีผลงานแต่แบบไหนครับผมฟังหน่อย
ได้ งานอยู่ร่องคำได้ที่สิบครับ
งานอยู่หลองคำอยู่ที่สิบ
ครับ
แต่ว่าตอนงานหลองคำนี่คือรุ่นไม่เกินร้อยสี่สิบ
รุ่น แมนครับ
รุ่นนี้ถือว่าควายหลายที่ครับประมาณเกือบหกสิบมั้งตอนนั้นจำไม่ผิดนะครับ
ครับ ครับหลายอยู่ครับ
กาเขาสิบโตเขารอบสิบโตสุดท้ายเนาะ
ครับ
ที่นี่งานอะไรครับที่นี่
งานอยู่กุจับอุดรครับ
ได้อันนี้เขาจะจะทีม
ตัวนี้เป็นเป็นรุ่นใหญ่แล้วครับ
อ๋อครับ
เพิ่งผ่านมา ได้สี่สิบห้าอยู่ครับ
ที่สิบห้าเนาะ
ครับสิบห้าตัวอยู่
อ่าที่นี่ไอ้ถามครับว่าเป็นอย่างอ่าเฮาคือตัดสินใจเลือกควายตัวนี้ซื้อเข้ามาในคอกเฮา
ไปเห็นแต่หน่อยมันเลยมักไหมครับ
เห็นแต่หน่อยเลย
ครับ
เอาสิถามก่อนแม่เขาสายใดครับ
แม่เขาสายปานสุรินทร์ครับ
แม่เขาสายปานสุรินทร์นั่นบ่ครับ
ครับ
อ่าแม่เขาสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสองครับ
ฮะควายแม่พันธุ์สูงร้อยหกสิบสอง
แมนแมนครับ
อันนี้วัดแบบใดครับวัดแบบใดนี่
วัด วัดเหนือขาหนาเขาปกตินี่แหละครับครับ
แม่นบ่ครับบัดนี้แม่เขาสูงเลยร้อยหกสิบสองเนาะ
ครับผม
พ่อเขาได้ครับตัวใดครับพี่
ตอน
พ่อเขาเป็นเป็นตัวใดครับ
เงินอุทัยครับ
เงินไทยแม่สูงร้อยหกสิบสอง
ครับ
พอเป็นเงินไทยเขาได้กล้าสื่อถึงแบบพันธุกรรมเขามาเนาะ
แมนแมน
ที่นี่จุดเด่นเขาคืออย่างควายตัวนี้
ผมมักโครงสร้างกระดูกครับ
อ่าโค้งสร้างเนาะเอาเบิ้งแต่หนาเนาะอัตลักษณ์ก็ได้เนาะค้านเขาก็ใหญ่
แล้วก็ ครับแล้วก็ แมนครับ ครับ
ว่าไงว่าหนาเป็นคล้ายๆสายพันธุ์สุรินทร์นะครับตัวนี้มาผสมกับเงินไทยเข้าไปนะครับ
แมน ครับ
คือจะได้เรื่องอ่าอัตลักษณ์ควายไทยเท่านั้นครับ
ครับ
ที่นี่องค์กบข้าวก็ใหญ่
ครับ
มันคือกระดูกเนาะ
แมนครับกระดูก
คือกระดูกใหญ่เลยตัวนี้นะครับมีความสมส่วนเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าอ่าโครงสร้างสมส่วน
ครับ ครับ
กระดูกใหญ่ลำตัวยาว
ครับ
นะครับพี่น้องครับอ่าเขาแข้งขาก็ดี
ครับ
สุดท้ายอ่าอีกทีนึงคือว่าไข่ก็ตรงกว่าครับเป็นบ่
ครับ
ตัวนี้นะครับผู้หางก็ดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับ เหลือแต่กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็มาแล้วครับพี่น้องครับอายุแค่
ครับ
สองปีเท่าไหร่ครับนี่
หนึ่งเดือนครับ
สองปีหนึ่งเดือนตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าเนาะที่นี่ขออนุญาตบางเทียพี่น้องไทยบ้านหรือว่าคนที่ติดตามหันนะครับอาจจะไม่มีความรู้เนาะ
ครับ ครับ
คนว่าหาหน้าควายถ่ายสูงก็หนาเขาจะมีโอกาสสูงอีกแล้วก็นี่ครับตัวนี้อ่าหนาเขายังเตี้ยอยู่
แม่น ครับ
แต่ว่าถ่ายเขาสูงโด่งเลย
แม่นครับ
ทีนี้เขาสิมีโอกาสอ่าขาหนาเขาต้องสูงกว่าข้างหลังนะครับพี่น้องครับอันนี้เขาอีกสูงอีกหลายเลยอนาคตข้างหน้าน่าจะมีร้อยหกสิบเกือบร้อยเจ็ดสิบพี่น้องครับประมาณนี้
ครับ ครับ
อันนี้คือประมาณซื้อแต่เขาบ่หัวอนาคตของเขานะครับ
แม่นครับ ครับ
แต่ว่าโดยแม่เขาก็สูงไปหกสิบแล้วพอเขาเป็นอุทัยครับบ่น่าจะธรรมดาแล้วครับที่นี่สิ่งที่เฮ็ดให้น้องทิวไปจีบที่นี่คือจังไดควายตัวนี้ที่แรกเฮ็ดให้ไอ้ฟังแหน่
ครับ ที่แรกเพิ่น พ่อเพิ่นก็บ่แบ่งดอกครับ เพิ่นก็
ครับ
ฮักของเพิ่นอยู่
ครับ
ครับ ไปรอบสองก็เลยเฮ็ดจั่งใดมักของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เว้าไว้ราคาบ่อยากขายนั่นล่ะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็คือว่าล่ะมักแล้วผมมักแล้วผมเลยซื้อครับ
ครับ
ครับ ขอแบ่งพ่อเพิ่นมาครับ
ครับบอกไงว่าตัวนี้เป็นควายที่ตั้งแต่สืบควายมาตัวนี้ง่ายเป็นสุดตัวนี้เคยมีแล้วเนาะตัวนี้ว่าครับ
ครับ
อ่าตัวนี้ว่าไงยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ตัวนี้
แม่นครับ ฟันน้ำนมครับ
ไหนขอขอดูหน่อยครับบางเทือบางคนบอกว่าหัวก็ปีสองปีสามปี
ครับ
โอเคฟันน้ำนมพี่น้องครับชัวร์นะครับอันนี้คือเขาเห็นตั้งแต่เกิดเลยเนาะ
ครับ แม่นครับ
อ่าแล้วก็น้ำนมแม่มันดีครั้งที่คนวานนะครับนะครับ
ครับผม
ที่นี่มันนี่เบิ้งเลยครับควายที่ว่าเขาเบิ้งแล้วหนึ่งก็คือพันธุกรรมแหละสองคือความเชื่อง
แม่นครับความเชื่อ
แล้วเขาเบิ้งขวัญความเบิ้งยังไงไอ้สอนไอ้นะ
ครับ ขวัญ ขวัญเพิ่นสิหาบเงินหาบทองครับ ตกสวงครับ
ขวัญตกสวง
ครับ
ฟังไหนทั้งสองข้างเลยบ่
แม่นครับ ทั้งสองเลยครับควายตัวนี้ครับ
เอา นะครับขวัญตกสวงทั้งสองเลย
ครับ
นี่ครับมันว่าช่วงสวงนี่เนาะ
แม่นครับ
นะครับ
ครับแล้วก็หาบเงินหาบทองสองฝั่ง
อ๋ออันนี้คือข้างหน้านี่หางเงินหางท้องสองฟัง
แม่นครับ
ขวัญตกสวง
ครับ
หางเงินหางท้องสองฟัง
ครับ ทัดดอกไม้สองข้างเลยครับ
ทัดดอกไม้สองข้างเป็นไงครับ
ครับ นี่ครับ ขวัญ
อ๋ออ๋อมีขวัญอยู่อยู่หูพร้อม
แม่นครับ ครับ
พอดอกไม้สองข้าง
ครับ
เนาะ
สองทางตรงเป๊ะ
ครับอันนี้อยู่ข้างหน้าอยู่ขวัญบ่บ่ได้บ่ได้อยู่ข้างหน้าผากเนาะเป็นขวัญอยู่ใต้ตา
แม่นครับ ครับ
ถือว่าดีนะเกินไปหน้าผากที่ว่าขวัญนั่นนะก็หัวแตกเลย
กบาลหัวแตกครับ
ครับแต่ว่านี่คือขวัญถือว่าดีทุกอย่างเนาะ
ครับผม
อันนี้คือเป็นศาสตร์โบราณผู้เฒ่าผู้แก่คนพาเฮ็ดนะครับเนาะ
แม่ แม่นครับ
ที่นี่พ่ออันนี้คือเว้าเรื่องศาสตร์โบราณแต่ว่าด้วยเฮาเบิ่งในสายตาแล้วพูดพ่อตัวนี้คือมีความเรื่องกล้ามเนื้อ
ครับ
อ่ากล้ามเนื้อหันว่าภาษาคือยังว่าประมาณข้างหน้าไหล่เขากว้างนะครับ
แม่นครับ
นะครับไหล่เขากว้างนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับแล้วก็ผมบอกได้ว่าอ่าโครงสร้างมันใหญ่นะครับมันสามารถรับน้ำน้ำหนักได้ดีครับแล้วก็กล้ามเนื้ออายุเพิ่งสองปีหนึ่งเดือนน้อยวันนี้ธรรมดาครับมีโอกาสใหญ่กว่านี้อีกบางหลายนะครับเพราะว่าเขายังน้อยอยู่ควายยังสูงสุดคืออายุประมาณห้าปีเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ห้าปีหกปีจะส่งลูกนิ่งตัวนี้อายุสองปีมาขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้มีโอกาสไปไกลนะครับถ้ามีค่ารถเนาะ <laughs> บอเล่นบอเล่นบอเล่นครับ
<laughs>
เอาน้องทิวครับที่นี่
ครับ
ควายตัวนี้มียังที่น้องทิวอยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรเบิ้ง
ครับ ตัวนี้ ถ้ามันเต็ม เต็มบ่าวเนาะครับ เต็มควาย ผมว่า น่าอนาคตน่าสิไปไกลอยู่ครับ
เนาะอันนาอายุเต็มอายุเต็มเขาเลี้ยงถึงเนี่ย
แม่นครับ แม่นครับ
ได้ครับเดี๋ยวอาจจะบอกเคล็ดลับนะครับ
ครับผม
ใส่กิน เจ ที สมาร์ทบัฟบวกกับ ซี เค ฟอสมีครับหันหน้าบ่ไงขึ้นเงิน
ครับ <laughs> ครับผม <laughs> ครับ
โว้ อีหลีอันหน้ากิน ซี เค ฟอสมีกับ เจ ที บัฟบัฟเราบ่ไงขึ้นเงินเลยนะแต่ว่าช่วงนี้เต็มกว่านี้เขาจะกินอาหารกินเฟี้ยงดีขึ้น
นี่ ครับ
โดยที่ไม่ต้องฉีดยานะครับเอาตัวนี้เขาจะขายเอาตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็เปิดคือกันครับถ้ามีพี่น้องทางบ้านเฮามักเนาะครับเนาะครับเปิดคือกันแต่งหลังไมค์ครับตัวนี้ถ้ามัก
ครับ ตัวนี้หลังไม้เพราะว่าเขาเขายังอยากจะเลี้ยงไว้อยู่แต่ว่าหาหน้าเพื่อได้มากับมาสู่ราคาเอา
แม่นครับ ครับผม
แม่นบ่ครับตัวนี้
ครับ
เอาตัวนี้จริงๆนะผมหันก็อยากน้องคนนั้นว่าอยากขายแต่ผมจะถามมาซื้อ
<laughs> ครับผม
มื่อนี้มาแล้วได้ถามมาซื้อว่าหาหน้ามีคนมาน้ำสิขายบ่
ครับ
อันนี้บอกความจริงนะปกติผมมาคือต้องขายหมดนะครับแต่ว่า
แม่นครับ <laughs>
อ่าเพิ่นบ่ได้อยากขายวันไหนเพิ่นก็ได้บอกว่าถันให้อยากได้ครับมาบอกหลังไหม
ครับ
ปะตัวต่อไปที่นี่ครับที่นี่ตัวนี้บอกราคาทุกตัวต่อไปนี่แต่ว่าอันนี้คืออ่าตัวนี้คือเขาสิเลี้ยงไว้ประจำคอกให้คนมาเบิ่งเพราะว่าเอาเต้เอาที่ลองโชว์ดูความเชื่องเขาเอาสิ
แม่นครับบอก <laughs> ครับ
เหตุผลที่สี่นั่นคือมีความเชื่องเนาะ
แม่นครับ
เอาใส่โชว์ที่
เฮ็ดยิน
ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าจับได้
เอา
เด็กน้อยผู้ใหญ่เขาจับได้หมดได้เนาะแม่เนาะ
หวัด หวัดดีเพชร
เอาสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
เอาพี่น้องครับนี่คือความแสนรู้ขี้อะไรวะไปที่นี่
ได้ครับพี่ได้ครับ
อ่าไหนโชว์สิลองมาขี้ควายพี่น้องเบิ้งนะเอาพี่น้องครับ
เอาตัวมายืนลูกเอาตัวมายืนเลย
เอาพี่น้องครับว่าไงว่าแม่เราอยากโชว์เหตุผลที่ว่าเขาบ่เปิดราคาเพราะว่าเพิ่นอยากจะให้พี่น้องมาเยี่ยมชมฟาร์มวัตถุประสงค์
ผู้เฒ่าแม่ก็จับได้ขี้ได้ซ้ำ
แม่ผู้เฒ่าจำได้คิดได้
แม่นจ้า
คือวัตถุประสงค์มันนี่คือเพิ่นเพิ่งเฮ็ดฟาร์มนี่แล้วอยากให้พี่น้องย่างมาเบิ่งฟาร์มเพิ่นนี่แน่ว่าฟาร์มมันอยู่หม่องใด
ขึ้นเลยขึ้น ขึ้นเร็วๆขึ้นขึ้น
นี่นะพี่น้องก็เลยว่าเอาไว้ก่อนเพราะได้เป็นแขกดึงแขกเข้ามา
ขึ้นเร็วๆ
ไปเลย เออ ไปเลย
เออ
โอ้คือมีไดโนเสาร์ขี่เห็นเนาะเอาใส่โชว์ดูสิยังพี่น้องครับผลห้าเฮาจับได้บายได้เนาะ
<laughs> มาดูว่า ครับ
ผู้เฒ่าผู้โทอยากเลี้ยงได้ไหมเนาะ
นี่แหละเนี่ยมักคือเฮามักเลยความเชื่อง
ออกมาความเชื่อง
จ้าเลี้ยงเฮาเลี้ยงวัวกล้วยเถือกเนาะ
ครับ
ป่าเนี่ยเฮาก็บ่อยากจับ
ครับ
แมนครับอันมีมีหม่องหนึงคนเลี้ยงมานี่มันส้นกันไหม
อันนี้ทำ ครับ
ใส่ทะลุ
<laughs>
บ่ต้องบอกผู้ใด
ครับ
หูกันในวงการในห้อย
ครับผมครับ
อาหารมันต่ำกันสองคนไปอ่าทะลุทั้งผัวทั้งเมีย
ไปแยก <laughs> ครับ
นะครับกับอันนี้ก็คือเขาต้องฝึกให้มันเชื่องนะครับ
แม่นครับ
อันนี้เขาไม่ได้เอ่ยสื่อผู้ใดเด้แต่ว่าอยู่ในวงการหูเองว่าผู้ใด
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าก็ถามข้าวคนอยู่ดีขึ้นทั้งสองทั้งทั้งสองคนแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ เนียนครับ
อันนี้คือมีความเชื่องสูงเนาะ
ครับผม
นะครับตัวนี้มีความเชื่องสูงโอ้พี่เซนเตอร์ไหมไอ้เจตับวะนี่
<laughs> ยกมือยกมือยกมือ
ใน TikTok นี่ครับ
นี่
<laughs> อ่าโอเคนะครับมาเพราะเป็นยังครับทีนี้เขาไปเบิ่งโตที่เขาสิขายที่นี่
ครับผม ครับ
พี่น้องมาเบิ่งถึงควายงาม
เอาลูก จุงเอา
คือมื้อนี้ที่เพิ่นบ่ให้เปิดราคาเพราะว่าเพิ่นต้องการให้อ่าพี่น้องมาเบิ่งหลายๆฟาร์มเพิ่นสิได้มีชื่อเสียงนะครับมันจังสิเฮ็ดให้นั่นแต่ว่านี่ตัวนี้ขายแท้ที่นี่พี่น้อง
จุงเอาเข้ามัน
ตัวนี้ลูกตัวเล็กนะครับน้องทิว
สร้างอุดรครับ
ตัวนี้เป็นลูกของสังอุดรเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกสังอุดรอายุเยอะเดือนแล้วครับตัวนี้
สิบแปดครับสิบแปดเดือน
ช้างอุดรอายุสิบแปดเดือนพี่น้องครับตัวนี้ จุดเด่นที่ไหนครับเพื่อนตัวนี้
ตัวนี้ลำตัวยาวครับ แล้วก็อัตลักษณ์ชัดเจนครับ
เนาะอันบอกไงสมัยที่
แม่นครับ แม่งกระเบื้อ
อ่าเมื่อสมัยเมื่อหาพี่เรียนเขาว่าการเป็นไงหันพ่อยังซ้ำพ่อยังแต่ว่าแม่กระบี่จับตา
ครับผม
ตาแต้มไงเลยตัวนี้ครับแม่กระบี่จับตา
แม่นแก้มแก้มจำใหญ่
ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่ข้างๆกันนะครับเนาะตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
แม่นครับ ครับหัวหมอน
มีอ่องแต่ว่ามีสามอ่องเนาะแต่ว่าจุดเด่นเขาคือเรื่องอ่าเขากระดานเขาเปิด
ครับ แม่นครับ
แข้งขายาว
ครับ
ลำตัวกับยาว
ครับ
พี่น้องครับตัวนี้คือว่าไงว่าจุดเด่นคือเรื่องแข้งขาโค้งสร้าง ถ้าผู้ใดมีควายที่เตี้ยนะครับที่เป็นควายหลอดควายกระปู
ครับ
ต้องการไปพัฒนาโครงสร้างให้เขาสูงขึ้นง่ายขึ้น
แม่น
ตัวนี้คือเขาเอาตัวนี้พัฒนาคือได้ถึงความได้ความสูงเนาะ
ครับ
ได้สูงอัตลักษณ์เข้ามาพร้อมอย่างที่นะครับ
แม่น
ตัวจังสี่น้องทิวเป็นยังคือสื่อของมาครับตัวนี้
ตัวจั่งซี้ผมก็เห็นแม่เพิ่นคือกันล่ะครับ เห็นแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็ใหญ่คือกัน
แม่มันสูงอะไรครับตัวนี้
แม่เพิ่นสูงแพ้ตัวนั้นอยู่ครับ แม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบหกครับแม่นี่
แม่สูงหาสิบหกเนาะ
แม่นครับ
โหหาสิบหกธรรมดาได้ควายตัวนี้หลักล้านนะครับร้อยหาสิบหกนี่ครับร้อยหกสิบนี่หลักล้านขึ้นมาเลยครับตัวนี้
ครับผม ครับ
ตัวนี้แม่สูงร้อยห้าสิบหกเนาะ
ครับ
ตัวนี้จุดเด่นคือลำตัวยาวนะครับแข้งขายาวนะครับอายุแค่สิบแปดเดือนเนาะ
ครับผม
อันนี้ออกพี่น้องเบื้องก่อนครับสิบแปดเดือน ก็ค่อยหน่อยพี่น้องครับท่านนี้เป็นควายไงแต่ว่าได้เรื่องความสูงและสูงเลยตัวนี้ครับ
ครับ ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบสองแล้วครับ
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสองครับเนาะ
ครับ
เอาทีนี้ไอ้ถามราคาครับตัวนี้หันห้ามีพี่น้องจะได้
ตัวนี้
ว่าไงว่าเฮามือนี้เฮามาหันเฮามาขายควายตัวใดที่เฮาอยากขายเขาชัดเจนเรื่องราคาเนาะ
แม่นครับผม
และก็สามารถต่อรองได้พร้อม
ครับผมต่อรองได้ครับ
ธนาควายใดลูกสร้างเราตัวนี้มีซื้อครับตัวนี้
ตัวนี้
มีซื้อไว้ตั้งซื้อไปครับตัวนี้
โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวหยังก็แม่ ตัวนี้ชื่อเพิ่น ตัวนี้
แม่ ท่านนี่มีซื้อเอาสิลูกสร้างอุดรเนาะ
แม่นแม่นครับ ครับผม
ตัวนี้ลูกสร้างอุดรตัวนี้นะครับหันดีขายได้ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สองแสนห้าครับ
สองแสนห้าหมื่นบาท
ครับผม
เอาพี่นะครับอันนี้คือได้เรื่องพัฒนาพันธุกรรมคือเขาสิได้ควายที่โครงสร้างดีนะครับและอัตลักษณ์ชัดเจน คนห้องมาที่สองแสนห้าหมื่นบาท
ครับผม
นะครับตัวนี้นะครับ ตัวไหนครับตัวนี้
ต่อได้ครับ ต่อได้ส่งฟรีคือกันล่ะครับ
ส่งฟรีเนาะ
ครับผม
ให้เบื้องหน้ารอๆคือบอกงานตัวนี้คือเขาท่านในท่านในมีการเหนือเพราะว่าเขายังน้อยอยู่
แม่นครับแม่น
อ่าเขาจะเริ่มมีกำเนิดอายุสองสามปีสี่ปีห้าปี
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้คือในเรื่องโครงสร้างอัตลักษณ์ได้หมดแล้ว
ครับ
พี่น้อง นะตอนนี้ท่านในเบื้องท่านในท่านในเต็มตา
แม่นครับ
แต่ว่าหาหน้านี้ขึ้นมานี่อาจจะเป็นควายเงินแสนเงินล้านกันพี่น้องครับ
ครับ
โอเค
ครับผม
ปะไปดูที่ตัวนี้ตัวต่อไปครับตัวนี้
ครับ
อ่าตัวสีสีขายเป็นแม่กับลูกเนาะ
ครับเป็นแม่กับลูกครับ
ปะพี่น้องนะครับมื้อนี้จริงๆแล้วมันจะมีหลายตัวแต่ว่ามันนี้มันคำแล้ว
แม่นครับมัน ค่า
อ่าพอดีว่าได้ไรมา เอาไปเลี้ยงอยู่นะพี่น้องนะครับวันนี้ก็เลยเหลือไว้สำนีก่อนนะครับ
เพิ่นเห็นหัวอาหารแล้วเพิ่นบ่อยากมาเด้
เอามาที่นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยว
ไปไป
อันนี้จะเป็นแม่กับลูกครับ ลูกตัวแม่
ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่ เลี้ยงได้ให้อ้วนวันนี้ครับวันนี้ <laughs> อันนี้ลูกตัวไหนครับหูว่านี่
<laughs> ลูกบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ดอายุ
เดี๋ยวนี้ได้เจ็ดเดือนนะครับหกเดือนกว่าสิเจ็ดเดือน
เจ็ด หกหกเจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
อ่ะนะครับตัวนี้ลูกบิ๊กเบิร์ดเนาะปะยังไปหาลูกมันก็เลยปะ
ครับผม ครับ
นะครับเดี๋ยวมันจะสิได้เห็นลูกมันอ่า
มา
ตัวนี้แม่เขาสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสองครับ
ตัวนี้แม่เขาสูงร้อยสี่สิบสองเนาะมันได้ลูกตัวครับเพื่อนตัวนี้
แต่นักแล้วนะ ลูกสามสิไปเนี่ยครับ
ลูกสามสิบไปเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวบังลูกเขาก่อนอ้วนดีเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับเป็นควายตัวแม่ลูกบิ๊กเบิร์ดครับแม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองอ่ะอันนี้ลูกเขานะครับ อันนี้แม่เขาผสมตัวได้ไหมเนาะครับ
ทองเบิ่มพันล้านครับ
ผสมเมื่อพ่อลาไปจักเดือนครับตัวนี้
เดี๋ยวนี้สิเขาสามเดือนนะครับ
ตัวนี้จะเขาสามเดือนเนาะตัวนี้พี่น้องครับเพิ่นบอกว่าทองบิ๊กเบิร์ดเราจะเข่าสามเดือนเป็นครับเอาราคาเท่าไหร่ครับแม่ลูกคุณนี่
ครับตรวจท้องแล้ว แม่นี่เปิดไว้สองแสนสองครับ
สองแสนสองหมื่นบาท
ครับ
เอาพี่น้องครับตัวนี้คือแม่อ่าลูกของบิ๊กเบิร์ดเป็นตัวแม่ในทองผสมเบิ่นพันล้านไปแล้วสามเดือนอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วประกันทองเนาะห้องไว้ที่สองแสนสองหมื่นบาทเนาะ
ครับผม เนียน ครับ
อ่ะที่นี่ไอทีกลางสีมานี่เขาดีเปิดราคาวันนี้เขาดีโชว์ซื้อ
ก็สิโชว์อยู่ครับมักแล้วจังมาเบิ้งครับ
อ่ะถ้าท่านมักจังเบิ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวซุ้มนี่เดี๋ยวเขาขอขอก่อนเดี๋ยวเขาเอาซุ้มนั้นมามาโชว์ครับพี่น้องนะครับ
แม่นแม่นครับ เอาเขาคอกก่อนไป
เอาวันนี้น้ำน้องทิววันนี้เขาหันเขาบอกว่าควายเขาเอาไปเลี้ยงหมู่อื่นก่อนมันพึ่งมา
เขาคอกไป แม่นครับ
เขาพึ่งเฮ็ดคอกแล้วมือนี่ป่ะครับ
ครับนี่แหละครับมือนี่แหละหัวเต้าควายเขาครับ
พึ่งกับควายเขามือนี่มือแรก
แม่นครับ
ให้มันเลยให้มันไม่เฮ็ดคลิปให้
ครับผม
เขียวพอมันต้องเป็นมือนี้เท่านั้นนะครับมือรุ่นมาได้เลยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
บัดนี้เขาก็เลยเอามาไม่เลยหุ่นไว้จังหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นแม่นครับ
ที่นี่คอกของเขามีไว้ทั้งหมดจากตัวคอกครับอยู่นี่ครับทั้งหมด
ทั้งหมดจะขอคือครับสิบสองครับ
สิบสองที่เป็นสองข้างแล้วสามารถเข่าตรงกลางเลยเนาะ
ครับ แม่นแม่นครับ
เห็นประตูปิดเปิดพร้อมกันขโมยเลย
ครับ ครับ
ล็อกไปพร้อม
ครับ
เพราะว่าควายเขามูลค่าแพงเนาะ
ครับ
ที่นี่ภาพบนทางเขาเห็นของก็ถือว่าบอวันว่าบามันเลยเนาะ
ครับว่า
มีอีกอีกข้อหนึ่งอีกสิบตัวอีกนี่อีกสิบตัวเอาคนนี้เขาก็ว่าไงเขาเฮ็ดให้เขาเป็นมาตรฐานเนาะ
แม่นแม่น
เมื่อนี้มามาว่าไงวันนี้คือเขาให้ของงามๆแล้วให้พี่น้องมาเยี่ยมมาชม
แม่นครับ
มาเล่นมายามพี่น้องครับอันนี้คือคอกเฮ็ดใหม่ๆพี่น้องแล้วก็ให้ควายได้ยืนชมนะครับเดี๋ยวเบิ้งในเรื่องนี้ก่อนนะครับมีได้ฟังทั้งนี้เป็นไปนะพอเนาะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
อันนี้คืออันนี้มีหยามกินเลยเออว่าไงว่าเพิ่งเอามาฮอด
แม่นครับใหม่ๆนี่ครับสดๆยังว่าท่านเฮ็ดหยังเลยครับนี่
สดสดไม่ไม่เปิดซิ่ง
<laughs> ครับผม
หมูหันไม่ไหนสี่รวยแน่นอนดังแน่นอน
ครับผม
<laughs> เอาอันนี้ก็คือมีหลายตัวเนาะ
แม่นครับ
อ่ะอ่ะซ่องก่อน
ครับ
ควายตัวนี้มันลูกตัวไหนคือตัวใหญ่เถอะดิลูกตัวไหนพอควายตัวนี้ เพชรอีสาน
แม่น
สูงกว่าในตัวนี้ครับประมาณ
ตอนวัด
ว่าท่านได้ห้าสิบดอกร้อยสี่แปด
ร้อยสี่สิบแปดครับ
ร้อยสี่แปดแล้วแม่สาวอยู่นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
แม่สาวฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมอยู่ร้อยสี่แปดแล้ว เดี๋ยวไปก่อนคนขี่อยากได้นะ
<laughs>
ตัวนี้งานกมูผมว่า
แม่นครับ
ตัวนี้ลูกตัวไหนครับนี่
จนลูกปังครับ
ปลาปังเนาะ
ครับ
ออกมาโชว์เดี๋ยวบอกเอาไว้นี่ก็กันเลยเนาะเดี๋ยวค่อย
ตัวนี้
ให้พี่น้องในเบิ้งหน้าสวยๆเขากันนะต้องมาเบิ้งอยู่ฟาร์มนี่นะครับ
ครับ
จูงในตัวนี้เนาะ
แม่นครับตัวนี้
ไอ้น้องทิวออกมาให้เบิ้งครับพี่น้องนะครับ
มาลูกมา
นี่ว่าเจ้าของเก่า อ๋อพี่น้องครับตัวนี้เป็นลูกปลาปังเนาะ
ครับ
อายุ
ตอนโอ้
โอ้โอ้ อยากจีบสาวตัวนี้
ไอ้ไพ่เอาเสียกไปเสียกมาลามไหม
เอาพี่น้องครับธรรมดาเพิ่งมาเห็นหน้ากันนะครับ
เอา เอา
นะครับเดี๋ยวพี่น้องครับมาเบิ้งตัวนี้ลูกปลาปังแปดริ้วอายุเขาได้ครับน้องทิวค่อยตัวนี้
ตอน ตอนผมออกมามันได้ ครับมันจะเข้าสองปีครับตัวนี้
จะเข้าสองปีนะพ่อเนาะ
ครับ งานครับ
แต่ว่ามันนี่คืออ้วนนะแต่พ่อเลี้ยงไหนคืออ้วนนะแต่
ครับ
กินยาแล้วไปเลี้ยงของมันดิ
เอาไปเลี้ยงทงมันเนาะพ่อ
แม่นครับ
เขามาเนี่ยก็ได้ล่างเห็นว่านี่
โอ
<laughs> ก็ว่าท่านไอ้ล่าง
้ แต่ว่ากล้ามเนื้อเนื้อหนังมาดีครับเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ หางลามดีนะพ่อเนาะกระดูกแข้งขากันไงเอาหันหนาวพี่ครับดากก็ดีพี่นะครับอ้วนเต็ม
ครับ หาลูกไหม หาลูกไหม
ผมเลี้ยงในที่อ้วนคือพ่อเนาะ
<laughs> ตื่นขอกไม่เยอะ
ตื่นของไหม
ครับ
เอามันตื่นของไหมครับมันนี่มันไปของรถน้ำมาอยู่แต่ว่า
เนียน
จุดเด่นเขาคือเรื่องกล้ามเนื้อเนาะ
ครับ
แล้วก็แข้งขานะครับสมบูรณ์ดี
ครับ
ตัวนี้พอพอขายวันนี้ เที่ยวขายวันนี้
ตัวนี้ตัวนี้ท่านได้เปิดครับ
เขาว่าเปิดราคาเนาะ อ่าโอเคที่นี่เอาเอาเขอไปก่อนครับที่นี่นะครับว่าไม่แยงคนบ่ขายอ่าคนบอกว่ามาโชว์ซื้อครับเอาไว้ใส่คนมายางมาเบิ่งขอกเขาเนาะ
ครับ ครับ <laughs> เนียน ครับผม
ที่นี่ถ้าผู้ใดอยากจะให้อยากมาเยี่ยมชมฟาร์มเขานี่
ครับผม
สามารถติดต่อทางทางได้เลยนะครับน้องทิวครับ
ครับเป็นเบอร์โทรครับ
ครับ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
สี่สี่สี่ห้าครับผม
สี่สี่สี่ห้า
ครับ
อันนี้คือเบอร์ของน้องทิวเนาะ
แม่นครับ
อ่าสามารถโทรได้ตลอดนะครับเนาะ
ครับผมครับ
อ่านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณอะไรครับน้องทิวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ